สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งกับโชว่า Showy บีจอมขี้เกียจนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ น่าจะสั้นมากๆนะครับ ที่พูดถึงว่าเราจะทำประดับเขียวยังไงให้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าในความคิดของผู้เล่นใหม่ที่กำลังตามไกด์ผู้เล่นใหม่นะครับ ประดับเขียวเนี่ยเราจะต้องทำตาม3 step ถูกไหมฮะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยนะครับ เราต้องไปทำประดับคาราลินก่อนลงตู้ใช่ไหมทำประดับคาราลินลงตู้อัปเกรดเป็นลูซิเฟอร์พออัปเกรดลูซิเฟอร์เสร็จเอามันออกมาถอดมันออกมา ถ้าตัวแรกใน ID สบายหน่อยเพราะถอดออกมาได้ด้วยใบ10 ดาว ก็เอาขึ้นประดับเขียวได้เลยนะครับ แต่ถ้าตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่4ล่ะถูกปะเกมนี้มันน่าจะเล่นตัวเดียวไม่ work อยู่แล้ว ถ้าเล่นตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ถอดลูซิเฟอร์ออกมาเนี่ยนะครับ ค่าดึง 5M ใช่ไหม3ชิ้น 15M นะครับ 15M อัพขึ้น 8 ดาว อัพขึ้น 8 ดาวเนี่ยต้องใช้อะไรต้องใช้ Best Gem ใช่ไหมครับ Best Gem ผมตีเป็น Best Shard ให้ละกัน อัพ 8 ดาว 1 ชิ้นเนี่ยนะครับ ใช้ 20 Best Gem ก็คือ 100 Best Shard นะครับ แล้วก็ค่าตีบวกอีกราวๆ 1M นะฮะ รวมเป็นต้นทุนเนี่ยก็คือ 6M บวก 100 Best Shard ถูกไหมครับ คุณจะได้ประดับเขียว 1 ชิ้นนะ 3 ชิ้นก็คือ 18M ครับ 300 Best Shard ครับนะอ่ะ ทีนี้ patch ที่เพิ่งอัปเดตเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา คุณรู้หรือไม่ว่าตอนนี้ประดับ 470 หรือประดับเขียวนั้น craft ได้แล้วนะครับอ่ะวัตถุดิบที่เราใช้มีอะไรบ้างนะหนึ่งเลยก็คือ นี่ครับผม อย่างที่เห็นเลยนะครับก็คือนี่ Revive Soul Fragment หรือก็คือเศษ raid ประตูนั่นเองนะครับ ซึ่งเศษนี้เนี่ย ถ้าคุณมีตัวหลักตัวแรกใน ID คุณน่าจะ solo raid ประตูผ่านแล้วแหละ ถูกไหม ดังนั้นมันก็คือฟรี หรือต่อให้คุณเจียดหนักๆ ไม่อยากจะใช้ดึงตลาดเอาก็ได้ครับ ตอนนี้เศษละ60,000 60,000 20 เศษก็ 1 ล้าน อ่ะ ผมปัดขึ้นให้นะ อ่ะ อันที่ 2 ครับ Best Shard 50 นะครับครับกำไร 2 อันก็ 100,000นะ แต่ถ้าเกิดทาน8ลูซิเฟอร์เนี่ยใช้กำข้างละ 100 นะ นี่ใช้น้อยกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ อันที่ 3 ครับ Big Knight Big Knight 20 ก้อนนะครับ 1 ก้อนตอนนี้ 100,000นะครับ 20 ก้อน 2M 2M บวกในนี้ 3M นะครับ ก็คือถูกกว่าครึ่งต่อครึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับไปดึงลูซิเฟอร์ ดังนั้นตอนนี้นะครับ patch นี้นะ ถ้าเกิดคุณเล่นตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัว 4 ใน ID นะครับ ไม่จำเป็นต้อง suffer อัพขึ้นลูซิเฟอร์หรืออะไรแล้วนะ ถ้าคุณถึงช่วงที่ใช้ตลาดได้ แล้วคุณมีต้นทุน 5-6M นะครับทำ craft เองได้เลย หรือถ้าเกิดคุณเป็นตัวที่ฟาร์มDivision ได้อยู่แล้วนะครับ ของทั้งสัก Big Knight กับ Best Shard เนี่ยทั้งคู่ drop จาก Division นะครับ ซึ่งพอคนจะเลือกมา craft วิธีนี้เนี่ย Big Knight จะราคาค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิด เพราะของเดิมเนี่ย Big Knight เอาไว้อัพเลเวลไวโวล่าอยู่แล้วนะครับ พอเอามา craft ประดับนี้ด้วยแล้วเนี่ย การลง Division ตอนนี้จะรวยขึ้นกว่าเดิมอีกของเดิมก็ว่ารวยอยู่แล้วนะ ดังนั้นกิจกรรมรอบหน้านะครับ อันไหนที่แลกใบลง Division ไว้รัวๆเลยนะครับ <laughs> คร่าวๆก็ประมาณนี้นะอ่ะสรุปให้อีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ยังประมวลผลช้าหรือไม่เข้าใจ ใครที่เล่นตัวแรกใน ID นะครับเราไม่มี Must Do Guide ต้องอัพประดับขึ้นลูซิเฟอร์ก็เลือกทำวิธีเดิมไปก่อน เพราะว่าใบเลือกใบดึงประดับลูซิเฟอร์ในตู้ทาน10อะช่วยประหยัดต้นทุนให้คุณไปได้ 15M นะครับตัวแรกใช้แบบนั้นไปก่อน แต่ถ้าตัวที่ 2 ขึ้นไปใน ID นะครับคุณมีตัวเลือกที่จะไม่ต้อง ดึงในตู้ออกมาแล้วนะครับเพราะดึงในตู้เนี่ยคุณเสีย 15M นะครับกระบวนการต่างๆที่อัพขึ้นประดับเขียวอีก 3M รวมเป็น 18M แต่ถ้าเกิดคุณซื้อวัตถุดิบในตลาดนะครับมา craft ที่เมนูนี้ นะครับค่า craft รวมๆเนี่ย 12M เองนะครับ เราก็ใช้ของใกล้ๆกันเลยนะแต่แค่ต้นทุนน้อยกว่านะครับ มา craft แบบนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยวมาแชร์กันแค่นี้แหละครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ